เป็นเพราะน้องนมเย็นนี่แหละที่ทำให้ผมต้องออกจากบ้าน เพื่อให้เธอพาไปที่ใดสักแห่งตามเส้นทางที่เธอวิ่งผ่าน แต่มันก็ควรมีเหตุผลที่ดีพอในการไปที่นั่นด้วย แล้วผมก็พบว่าที่นี่แหละเหมาะสมที่จะนำมากล่าวอ้างในการออกจากบ้านได้ดีเลยทีเดียว วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่มีนบุรีครับ เป็นวันเดย์ทริปง่ายๆ ไปกับน้องนมเย็น หรือชื่ออย่างเป็นทางการของเธอก็คือ รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู หรือในภาษาอังกฤษจะมีชื่อว่า Metropolitan Rapid Transit Pink Line หรือเรียกสั้นๆว่า MRT Pink Line ครับ ผมมาขึ้นที่สถานีลาดปลาเค้าซึ่งอยู่ใกล้บ้านผมมากที่สุด น่าจะราวๆ 400-500 เมตรเห็นจะได้ ใช้เวลาเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง ผมเห็นเขาเริ่มก่อสร้างสถานีนี้มาตั้งแต่เริ่มลงเสาเข็มแล้ว กว่าจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ได้ ก็ใช้เวลานานหลายปีเลยทีเดียว วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ จะได้มาขึ้นรถไฟที่นี่
Attention, please mind the gap between train and platform.
รถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้เป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวที่วิ่งระหว่างแครายถึงมีนบุรี มีระยะทาง 34.5 กิโลเมตร ทั้งหมด 30 สถานี โดยเริ่มต้นที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร ฉลองรัชธรรม จากนั้นก็มุ่งหน้ามายังห้าแยกปากเกร็ด แล้วเลี้ยวไปตามแนวถนนแจ้งวัฒนะ รอดผ่านทางพิเศษศรีรัช ผ่านเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ศูนย์ราชการ ไปยังหลักสี่ที่มีสถานีเชื่อมกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง เชื่อมต่อถนนรามอินทราที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ และไปสิ้นสุดเส้นทางที่สถานีมีนบุรี ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้ม จากสถานีลาดปลาเค้าถึงมีนบุรีก็จะผ่านอีก 11 สถานีด้วยกัน จากบ้านผมไปถึงมีนบุรีนี้ ก็จะมีสถานที่หนึ่งที่ผมมาอยู่บ่อยๆ ที่นี่ก็คือแฟชั่นไอแลนด์ เมื่อก่อนก็จะมาเรียนเปียโน มาเดินซื้อ gadget มากินข้าว มาดูหนัง มา hang out เวลาจะมา ผมก็มักจะพูดเล่นๆกับพ่อแม่ว่ามาเดินแฟชั่น ฟังดูเท่ดี เหมือนอย่างกับจะเป็นนายแบบเดินแฟชั่นบนแคทวอล์กอะไรทำนองนั้นเลย มาเดินแฟชั่น เมื่อก่อนถ้าไม่ขับรถมาก็ต้องนั่งรถเมล์มา คสมก.ขวัญใจคนเดิมนี่แหละ ร้อนๆมาเลย แล้วก็มาอาศัยแอร์ของห้างคลายร้อนกัน แต่ตอนนี้ถ้ามาแฟชั่นแล้วก็ง่ายนิดเดียว นี่เลยครับ มากับน้องนมเย็น พอมาถึงสถานีวงแหวนรามอินทรา ออกจากสถานีมาที่นี่ตรงเป๊ะเลย เข้าไปเดินแบบ เอ้ยไม่ใช่ เดินแฟชั่นได้สบายๆ แล้วสถานที่ที่ผมบอกว่ามันต้องมีเหตุผลที่จะไป ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีนี้ครับ
อีกสักพักก็จะถึงสถานีตลาดมีนบุรีแล้วครับ จะพาไปชมบรรยากาศแบบย้อนยุคย้อนอดีตซะหน่อย เห็นตามคำบอกกล่าวเขาบอกว่าย้อนกลับไป100 ปีเลยนะ จริงๆแล้วที่นี่ก็ใกล้บ้านผมมากเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยคิดจะมาเลย ไอเนี้ยมันตรงกับสำนวนที่ว่าใกล้เกลือกินด่างจริงๆนะครับ
เมื่อตะกี้นี้ผมนั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยบรรยากาศมันจะเหมือนเราอยู่ในยุคสมัยใหม่ใช่ไหมครับพอได้ข้ามสะพานมานะครับมันเหมือนกับว่าผมได้ย้อนเวลากลับมาในอดีตอย่างไรอย่างนั้นเลยแหละครับชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีมา100 กว่าปีได้แล้วนะเป็นชุมชนเก่าเลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อว่าชุมชนเก่าแก่ที่มีบรรยากาศย้อนยุคย้อนเวลาแบบนี้ จะตั้งอยู่ห่างจากย่านธุรกิจในยุคปัจจุบันของมีนบุรี เพียงแค่เดินข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อน้องนมเย็นพามาถึงสถานีตลาดมีนบุรี ผมก็เดินใจลอยไปยังทางออก โดยไม่ได้สังเกตว่าเป็นทางออกหมายเลขอะไร
แต่ข้อมูลบอกว่าให้ออกทางทิศใต้ของสถานี
ซึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้ผมไปยังจุดหมายได้โดยไม่ต้องเดินอ้อมแต่อย่างใด แล้วผมก็เดินลัดเลาะไปตามร้านค้าที่เป็นตึกแถว ไปจนถึงริมคลอง จากนั้นก็ข้ามสะพานเล็กๆ ด้านขวามือก็จะเป็นศาลเจ้า เดินตรงไปก็จะเป็นชุมชนหลัก ผมเดินเลี้ยวขวามาตามถนนเล็กๆ โดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก่อนดี แล้วก็ปล่อยให้ถนนนำพาไป ชุมชนแห่งนี้ก่อตั้งโดยนายเลิศเศรษฐบุตร หรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์ผู้เป็นเจ้าของกิจการเรือเมรถเมนายเลิศ หรือรถเมขาวที่วิ่งให้บริการในสมัยก่อน ท่านได้มาก่อสร้างอาคารพาณิชย์และบ้านเรือนให้คนเช่า ในยุคแรกๆนั้นก็จะมีชาวจีนอพยพย้ายเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนแต้จิ๋ว จะเรียกว่าเป็นชุมชนของชาวจีนเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันก็ยังคงมีครอบครัวพี่น้องเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ ตระกูลที่มาอาศัยอยู่มากที่สุดก็คือแซ่โง้ว ศาลเจ้าเจียวตี้เหลาเอี้ยะที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณะของชุมชน เป็นสักการะสถานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าชาวจีนนั้นได้มาอาศัยอยู่ตั้งแต่เริ่มแรก ห้องแถวโบราณในชุมชนนั้นแบ่งออกเป็น 3 ยุคด้วยกัน ยุคแรกถูกสร้างขึ้นในช่วงราวปี 2448 เป็นอาคารที่สร้างจากอิฐมวลแดงที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ในยุคที่ 2 นั้นเป็นอาคารที่สร้างจากปูน และในยุคที่ 3 ก็จะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นด้วยไม้
ถ้าเราสังเกตนะครับจะเห็นว่าหลังคาที่เชื่อมระหว่างอาคารทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นหลังคาที่ยกสูงแล้วก็โปร่งนะครับมันจะมีแสงลอดลงมาทำให้ข้างในเนี่ยไม่มืดเลย สาเหตุที่เขายกสูงแบบนี้นะครับเขาต้องการที่จะให้ลมเนี่ยผ่านทั้งวันครับชาวบ้านก็เลยเรียกว่าช่องลมอันนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาหนึ่งของช่างเลยแหละครับ ที่นี่นะครับมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือกระเบื้องหลังคานั่นเองถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ลวดลายของมันจะเป็นวงกลมล้อมกากบาทสี่เหลี่ยมอันนี้เขาเรียกตราขนมกงก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของพญาภักดีนรเศรษฐ์นะครับ ท่านก็ยังได้ใช้ตราเนี้ยเป็นโลโก้กับรถเมล์ที่ท่านได้รับสัมปทานอีกด้วย
ในช่วงเวลากลางวัน ภายในชุมชนอาจจะดูเงียบเหงาไปซะหน่อย เพราะผู้คนส่วนใหญ่ต่างก็ออกไปทำงานข้างนอก แต่ก็มีบางส่วนที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ยังคงมีวิถีชีวิตที่เคลื่อนไหวอย่างเนิบช้าให้ได้เห็น และยังคงมีผู้คนแวะเวียนผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นระยะ ห้องสุดท้ายของอาคารกลุ่มนี้ก็จะเป็นบ้านของท่านกำนัน ซึ่งตั้งอยู่ริมสุด เป็นห้องหัวมุมที่จะได้พื้นที่ส่วนกลางมาคอนเน็ก ช่วยทำให้ข้างบ้านดูกว้างออกไป ทำเลดีเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถูกรื้อถอนออกไป ก็เป็นเสมือนแลนด์มาร์คไปแล้วนะ ใครที่แวะมาก็ต้องมาถ่ายรูปกัน ถือเป็นมุมที่สวยงามจริงๆ
ถือว่าเป็นบ้านของผู้มีฐานะเลยก็ว่าได้นะในสมัยนั้นน่ะ ตอนนั้นนะครับยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆในการสร้างมากนะครับช่างก็เลยต้องใช้ทักษะใช้ภูมิปัญญาของตัวเองล้วนๆเลยในการสร้าง พอมันผ่านกาลเวลามานานเข้านะครับมันไม่มีสิ่งไหนแล้วครับที่จะจีรังยั่งยืน มันขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง อ๋อ อันนี้ห้องสมุดชุมชนนี่เอง เหมือนที่หาข้อมูลมาเลย แต่มันปิดอยู่ทำไงดี เดี๋ยวไปถามป้าร้านข้างๆแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ตรงใจกลางชุมชนเลยนะครับ ขายดีแน่ๆแหละเพราะว่าอยู่ตรงใจกลางเลย ผมมาวันนี้คนหนึ่งนะครับ
ครับ ชื่อไก่ครับ
ร้านนี้เปิดมานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ 20 ปีน่าจะได้
20 โอ้โห
บ้านเรา
ครับ อ๋อเป็นบ้านด้วยแล้วก็เปิดเป็นร้านด้วยผมเห็นมีห้องสมุดแต่ปกติเขาเปิดให้เข้าไปได้ไหมครับ
บ้านเราเอง เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดแล้ว เมื่อปี54น้ำมันท่วมเยอะ
อ๋อ
ของเสียหายหมด
ครับ
ค่ะ ก็เลยไม่ได้เปิด แต่ขอดูได้นะ
ก็คือข้างในเนี่ยยังเหมือน
โล่งแต่สวยค่ะ
แล้วผมจะเข้าไปดูในห้องสมุดได้ไงครับ
อ๋อ หนูต้องไปเอากุญแจกับพี่อั๋นค่ะ พี่อั๋นก็มีกุญแจเป็นคนถือกุญแจ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วเขาก็จะเปิดให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อัน
สวัสดีครับ
อันนี้ห้องสมุดชุมชนนะครับ
ใช่ อดีตมันก็เคยดูดีกว่านี้แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยประสบปัญหามาตอนปี 54 น้ำมันท่วมแล้วก็ข้าวของเสียหาย
ครับ น้ำท่วม
และบวกกับโลกเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเรื่องดิจิตอลเรื่องโทรศัพท์มือถือ
เขาเปลี่ยนมา
มันเปลี่ยนไปเด็กๆและเยาวชนในชุมชนก็ไม่ค่อยได้สนใจการอ่านการเขียน ก็เลยปล่อยร้างจนถึงปัจจุบันนี่แหละ
แล้วห้องสมุดเนี่ยมีมาพร้อมชุมชนเลยป่ะครับ
ในอดีตเป็นที่อยู่อาศัยของคนจีนอยู่เขาได้แยกย้ายและอพยพไปอยู่ที่อื่นท่านก็เป็นห้องร้างห้องอะไรอยู่ แล้วก็มีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากฮอลแลนด์5 คนได้มาดูบ้านเก่าๆชุมชนเก่าๆเนี่ยแล้วก็ได้มีความคิดกันระหว่างผู้นำชุมชนกับนักศึกษาเริ่มทำตั้งแต่ปี 151
ผมว่าดีนะมีห้องสมุดตรงกลางชุมชนอย่างเงี้ยมันคลาสสิกดีครับ
ใช่ ใช่
แบบได้จับต้องหนังสือเลยอะไรเงี้ยแล้วต่อจากนี้จะทำยังไงกับห้องสมุดนะครับ
อ๋อถ้ามีโอกาสนี่ก็พยายามที่จะปรับปรุงและแก้ไขหาหนังสือมาเพิ่มเติมแล้วก็ให้ดูเป็นแหล่งการเรียนรู้ระดับท้องถิ่นหรือระดับชุมชนหาหนังสือที่สำคัญสำคัญที่ไม่มีในโทรศัพท์
แล้วบางคนก็ยังต้องการอ่านหนังสืออยู่ด้วย
การอ่านหนังสือมันดีกว่าต้องเข้าใจมากกว่า
ใช่ใช่มันคืออ่านหนังสือมันก็คนละแบบกับเล่นโทรศัพท์นะ
ใช่
โลกมันเปลี่ยนนะ แต่ยังไงผมก็ขอเอาใจช่วยให้พี่อั๋นปรับปรุงห้องสมุดให้กลับมาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนโดยเร็วพลัน
โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงโรงปลาทูแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วแต่ว่ายังหลงเหลือ ตัวโรงเรือนอยู่แล้วก็เศษซากสิ่งต่างๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเตาเป็นเข่งอันนี้น่าจะเป็นเตาที่เขาใช้ต้มปลาทูนะครับ มีเข่ง ก็จะเหลือแต่สิ่งพวกนี้แหละที่ชวนให้เราจินตนาการไปถึงการค้าขายที่มันยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ในอดีตนะครับ ส่วนท้ายสุดของชุมชนก็จะเป็น
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน
ก็เปิดไว้สำหรับเด็กที่อยู่ในชุมชนนี่แหละ แต่ดูเหมือนวันนี้จะปิดนะครับเลยไม่มีเด็กมาเลยสักคน
ผมได้ใช้เวลาอยู่ในชุมชนแห่งนี้กว่าครึ่งค่อนวัน เดินไปรอบๆตามถนนและทางแคบๆ มันทำให้ผมได้สัมผัสบรรยากาศของอดีตและปัจจุบันที่ผสมผสานกันอยู่ ได้พบเจอผู้คนหลายรุ่น ได้พูดคุยกับอากง อาม่า คุณป้า คุณน้า คุณอา รวมถึงคนรุ่นราวคราวเดียวกับผม ที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชุมชนแห่งนี้ บรรยากาศเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนไป เพราะชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่บนที่ดินของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โดยมีเอกชนซึ่งเป็นผู้เช่ารายใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ อนาคตของชุมชนเก่าแก่โบราณแห่งนี้ ก็เลยยังไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอน
บ้านเรือนเก่าเหล่านี้เนี่ยนับวันก็เริ่มที่จะผุพังและเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับ หากว่าชุมชนแห่งนี้ได้รับการพัฒนาให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มูลค่าทางด้านจิตใจที่เป็นเรื่องราววัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของที่นี่เนี่ยมันจะขาดหายไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดจะอนุรักษ์ที่นี่ไว้ให้คงเดิมแบบอย่างนี้ครับมันก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลย ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะเอางบตรงนี้มาจากไหน มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาอีกสองด้านนี้ไปพร้อมๆกัน ถ้าทำได้นะผมมองว่ามันเป็นชุมชนในอุดมคติเลยแหละครับ
Next station ลาดปลาเค้า